ต่อมานะครับผมจะสอนนะฮะเป็นวิธีการนะครับตั้งค่ากลุ่มลำโพงนะครับคือสั่งการครั้งเดียวแล้วลำโพงเปิดพร้อมกัน2ตัวเลยนะครับ ขั้นตอนง่ายมากครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง2เครื่องตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Home นะครับ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Home นะครับกดคลิกที่สัญลักษณ์บวกนะครับ แล้วจะขึ้นว่าสร้างกลุ่มลำโพงนะครับให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่าสร้างกลุ่มลำโพงนะครับเลือกลำโพงทั้ง2เครื่องนะครับในนี้จะขึ้นว่าห้องทำงานและแอคตันนะครับเลือกทั้ง2ตัวเลย กดถัดไปครับตั้งชื่อกลุ่มลำโพงนะครับ อันนี้ผมตั้งตามเขาเลยนะว่ากลุ่มหลักนะครับแล้วก็กดบันทึกครับ เสร็จเรียบร้อยครับทีนี้ผมจะสั่งการลำโพงนะครับให้เปิดพร้อมกันทั้ง2ตัวนะครับ โอเค Google เปิดเพลงบนกลุ่มหลัก
ได้สิ เพลงจากสปอติฟาย จะเล่นในกลุ่มหลักให้เลย
เป็นไงครับ ทีนี้เสียงก็จะออกมา2ตัวนะครับตัวนี้ก็จะออกแล้วก็ตัวนี้ก็จะออกเหมือนกันนะครับ พร้อมกันทั้ง2เครื่องนะครับ ทริคง่ายๆนะครับทำตามได้ในคลิปนะครับ